นะครับ ตอนนี้เราเช้าอีกวันเนี่ยเราออกมานะครับ จากที่พักก็ ขี่รถมาประมาณสัก เจ็ดแปด กิโลได้นะครับ ข้ามมาข้ามแม่น้ำซองมานะครับ มาถึงนี่บูเขาเรียกบูลากูน นะครับ ก็จากสภาพที่เห็นนี่นี่ นี่เลย นี่นะครับเขาเรียกบูลากูนนะครับ มีป่า ด้านล่างนะครับ น้ำใสมาก น้ำที่นี่เป็นสีฟ้านะครับ เป็นคลองยาวไป เห็นนะสังเกตน้ำจะใสมากเห็นปลาเลยทีเดียว
ปลาเต็มเลยอ่ะ ปลาขึ้นอยู่
ปลาเยอะมาก
เขาเรียกปลาอะไรคะปลาน้ำตก
นะครับ ปลาน้ำตก ไม่รู้
ถ้าเอาไปทำลาบก็จะเรียก
อะไรนะ
ลาบปลา
ลาบปลาอันนี้เป็นทางเข้าถ้ำภูคำนะครับ ด้านในจะมีพระนอนประดิษฐานอยู่นะครับ ที่นำมาจากประเทศไทย
ถ้าน้องบ้านเราอะค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เรามากันก็ไอ้พวกนั้นนะครับเดอะแก๊งก็กระโดดเล่นกันตรงเนี้ยนะฮะ มีทาซาน มีชิงช้า มีอะไรเยอะแยะนะครับ น้ำที่นี่เป็นสีฟ้าเพราะว่ามันมีแร่ธาตุอยู่แร่หนึ่งนะครับ ที่มีเฉพาะตามแหล่งเขาเท่านั้นของทางประเทศลาว ชื่อว่าอะไร ธาตุอะไรมันมี
ไม่รู้
ทำให้มันเป็นน้ำสีฟ้า
สบายดี
สบายดี
อันเก็บเงินค่าผ่านประตูแด่
ค่าผ่านประตูเดียเท่าไหร่คะ
อ่า ผู้หนึ่งสิบพัน
ทูหนึ่งสิบพันคนละหมื่น
โดย โดย
อืม เดี๋ยวนี้คนละหมื่นแล้วนะ คนละหมื่นค่ะ
คนละหมื่น ใช้ได้